พอเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บถูกหวยแบบงวดเว้นงวดเลยค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้น้องมาเร็วขนาดนี้เพราะว่า เริ่มแรกรู้จักกับพี่ต่อก็คือเป็นพี่เขยค่ะ คือเป็นแฟนกับน้องของพี่ต่อนะคะ ตอนแรกพี่ต่อก็ถามถามว่าเออเป็นยังไงบ้าง อยากเปลี่ยนเบอร์ไหมอะไรอย่างนี้ แต่ก็เลยบอกว่าอาอยากเปลี่ยน แกก็เลยส่งเบอร์มาให้ เมื่อตอน ห้า เดือนที่แล้วได้ค่ะ พอเปลี่ยนไปปุ๊บนะคะ รู้สึกว่าตัวเองอะดวงด้านโชคลาภเนี่ยมารัวๆเลย แถมถูกหวยแบบงวดเป็นงวดเลยค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้น้องมาเร็วขนาดนี้ เพราะว่าตอนแรกวางแผนไว้ว่าเอ่ออยากจะมีลูกคนที่สอง แต่ไม่สำเร็จก็คือพยายามกันทั้งคู่แล้ว แต่พอเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บก็คือน้องมาแบบมาเลย เข้าเดือนที่สองอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยเปลี่ยนแล้วมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนด้วย คือได้ทั้งลูกแล้วก็ได้ทั้งโชคลาภอยู่บ่อยๆ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ถูกสองตัวท้ายอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งด้านการงานด้วยนะคะ การงานก็ดีขึ้น เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่เคยแบบไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ ก็คือได้ไปต่างประเทศ ก็เลยรู้สึกว่าเออพอเปลี่ยนแล้วมันชีวิตรู้สึกว่าดีขึ้น
ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการแก้เลขรอบตัว ต้องการชีวิตที่ไร้อุปสรรคไม่มีความวุ่นวาย แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ สามารถติดตามได้ในเพจ อาจจะมีไลฟ์เคสตัวอย่างที่สำเร็จแล้ว แล้วก็เขาเจอปัญหาอะไรมาบ้าง ก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนั้นนะครับ เผื่อว่ามีปัญหาเหมือนกันประสบปัญหาเหมือนกันต้องการแก้ก็มาแก้ได้นะครับ ขอบคุณครับ